สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Suzuki The Kop End นะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมแจ็คกี้และฮอสนะครับ
ครับ
ประเด็นที่เราจะต้องพูดคุยกันมันต่อเนื่องจากช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะเรื่องของการซื้อขายก็แล้วกันนะครับมันก็เป็นที่น่าแปลกใจน่าตกใจนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นในฤดูกาลนี้ได้2คนมาแบบเร็วๆ
ครับ <laughs> ใช่ครับ
ปิดเดียว
แล้วก็
แล้วก็เงียบกริบ
สนับสนุนโดย Suzuki You Drink Don't Dive รถจักรยานยนต์ Alpha v o l a n t i s โดดเด่นทุกความเป็นคุณ
คือเว้นไปสักพักหนึ่งแล้วก็มีข่าว
นะครับ อืม
โดยเฉพาะคนแรกนะก็คือโรเมโอลาเวียนะพี่หนุ่ม
อืม
ก็คือมีข่าวว่ายื่นไปยื่นไปแต่ก็
อืม
ยังไม่เป็นที่พอใจของเซาแธมป์ตัน
ครับ
สุดท้ายอยู่ดีก็มีดีลของ มอยเซสไกเซโด ก็ทำท่าว่าจะได้เหมือนกัน
เป็นข่าวใหญ่เลยเพราะว่า อยู่ๆก็ควักเงินทุ่มเงินระดับ110 ล้านปอนด์อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ อืม
ก็เพื่อที่จะตัดหน้าเชลซีนะ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้มันก็เลยทำให้ สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นเชลซีก็ได้ไปนะเพราะว่านักเตะเขาคุยกับเชลซีไว้แล้วอันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่ต้องยอมรับ
อืม ครับ
ว่าเขาดิวไว้แล้วนะครับเพียงแต่ว่าอยู่ที่เชลซีกับไบรตันก็จะคุยกัน
อืม ครับ
ที่เท่าไหร่ทีนี้ Liverpool ก็คงจะพอรู้ราคา
อืม ครับ
ในเบื้องต้นว่า
อืม
อย่างนี้อย่างนี้มันก็เลยจะปาดหน้าเขาปรากฏ
ครับ อืม
เจอแจ็คพอตนักบอลไม่อยากย้าย
เออนี่มันเป็นปัญหานะพี่หนุ่มว่า หลายคนนะพูดรอยคีนก็พูดรวมถึงคาราเกอร์ก็พูดว่า ทำไมก่อนที่คุณจะยื่นน่ะ ไม่ลองไปถามใจนักเตะก่อนว่าจะมีแนวโน้มมาหรือเปล่า
ไม่ศึกษาสถานการณ์
เออ
กะว่าทุ่มแล้วเนี่ย
จะ
ได้แน่นอน
ได้แน่นอนต้นสังกัดยอมรับแต่นักเตะดันไม่ยอมมา
คือตอนนี้ ประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้คือเรื่องทีมซื้อขายตอนนี้
อืม
ผิดพลาดหรือไม่
ครับ
นะครับเป็นประเด็นซึ่งแฟนโดยเฉพาะแฟนเดอะคอปที่อังกฤษเองก็พูดกันเยอะนะ
ครับ
ถึงขั้นที่ว่า ในโซเชียลมีเดียของแฟนกลุ่มไม่ว่าจะเป็นสเปียนคอปเองก็ตามหรือแชงคลีเกตอะไรพวกนี้ที่เป็นแฟนพันธุ์แท้นานๆแล้วเป็นที่ยอมรับอยู่
อืม ครับ อืม
ในฝั่งนู้นนะ
ครับ
เขาบอกว่าตอนนี้ คนแรกที่จะต้องซื้อคือไมเคิลเอ็ดเวิร์ด
ก็คือดึง
<laughs>
ขอเธอคืนมา
ขอซื้อไมเคิลเอ็ดเวิร์ดมาก่อนแล้วเดี๋ยวไมเคิลเอ็ดเวิร์ดจะจัดการให้
ใช่ไหม อ่า
อันนี้เราก็เลยนำเข้ามาสู่ประเด็นของเราคือ
ครับ
ผิดพลาดไหม
คือถ้าตอบตอนนี้นะพี่หนุ่ม
การซื้อขาย
มันยังไม่ถึงวันปิดตลาดไงมันก็ยังตัดสินไม่ได้นะว่าเขาผิดพลาดหรือเปล่าแต่ถ้าดูจากดีลที่เราต้องการกองกลางตัวรับเป็น priority แรกเรายังไม่ได้เลยเปิดฤดูกาลไปแล้ว เราก็ค่อนไปทางว่าเอ้ยมันจะผิดพลาดนะ ในเรื่องของการเล็งเป้าหมายที่เราวางไว้เยอร์เก้นคล็อปเขาอยากได้กองกลางตัวรับตั้งแต่ก่อนเปิดฤดูกาลแต่สุดท้ายยังไม่ได้ยังไม่ทัน ถามว่าไมเคิลเอ็ดเวิร์ด การที่เขาไม่อยู่แล้วมีส่วนไหม ถ้า ในเคสของที่ผ่านมาเอ็ดเวิร์ดก็ทำดีลหลายดีลที่ มันปิดไวจบไวสามารถเจรจาต่อรองได้ไวต่อยอดมาถึงจูเลียนวอร์ดที่เป็นผู้ช่วยของเขาแล้วก้าวขึ้นมารับตำแหน่งต่อ ก็เป็นคนหนึ่งที่ทำหน้าที่ต่อจากเอ็ดเวิร์ดได้ดีแต่กลายเป็นว่า วอร์ดอยู่กับทีมได้เพียงแค่6เดือนก็ลาออกไป พอชมัตเคอร์เข้ามา มันเป็นคำถามและ2ดีลที่ทำได้ก็คือมันมาจากการที่คุณไปเจรจาเรื่องของค่าฉีกสัญญาได้2คนเลย ก็แทบจะไม่มีการต่อรองอะไรเลยกับสโมสรก็คือคุณจ่ายค่าฉีกสัญญาไปปุ๊บสโมสรก็ตอบรับแต่ทีเนี้ยไอ้ดีลของ ลาเวีย กับดีลของไกเซโดมันเป็นอำนาจเรื่องของการต่อรองและ ทำไมถึงคุยไม่ได้ผมมองว่าชมัตเคอร์ก็ จะว่าไปว่า ไม่ทำงานไม่สำเร็จแหละในเรื่องของการทำงานใน2ดีลนี้นะแต่ก็ต้องย้อนไปถึง นโยบายของสโมสรด้วยในเรื่องของการทุ่มเงินลาเวีย สโมสรมองว่า50ล้านที่เซาแธมป์ตันตั้งไว้มัน ไม่คุ้มค่าต่อกับนักเตะที่เพิ่ง อายุเพียงแค่19ปีและได้เล่น Premiereleague แค่ปีเดียว สโมสรมองว่าเขา พอๆกับสเตฟานไบเซติชที่ขึ้นมาของเรา มันก็ต้องไปดูโครงสร้างของ Liverpool ด้วยแหละพี่หนุ่มว่า โจทย์ที่ตั้งไว้มันมีอะไรบ้างก็คือ1อายุน้อย2คุ้มค่า3สามารถในอนาคตถ้าจะขายต้องขายได้กำไร ถ้าจะทำลายโจทย์เนี้ย Liverpool ต้องฉีกกฎเกณฑ์ในบางอย่างนี้บ้างต่อให้ชมัตเคอร์เข้ามาหรือเป็นใครเข้ามาเจอสถานการณ์แบบนี้ผมว่าทำงานยาก
ก็คือข้อจำกัดมันเยอะ
ใช่ข้อจำกัดเยอะ
คือการจะได้นัก football การจะได้นัก football มาคนหนึ่งเนี่ย เป้าหมายแรกเลยนะ
ครับ
ก็คือต้องมาเล่น
อืม
กับทีม
ครับ
ส่วนเรื่องจะปั้นเป็นราคาขายในอนาคตเป็นมูลค่า มันเป็นเรื่องในอนาคต
อืม
มันถามว่าอะไรคือ priority แรก
ครับ
เราต้องซื้อนักบอลมาก่อน
อืม
ด้วยสภาพที่ตอนนี้ อย่างที่ฮอตเล่ามานะ ก็ โจทย์มันก็คือว่าต่อให้ฟาบินโญ่กับเฮนเดอร์สันไม่ได้ย้าย เจนคอปก็ต้องการเบอร์ 6 มาเสริมแต่สิ่งที่ได้อาจจะเป็นเบอร์ 8นะแล้วบังเอิญมันเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึง
อืม ครับ อืม
มันอยู่นอกเหนือแผน
อืม
ก็คือเฮนโดกับฟาบินโญ่ถูกซาอุโปรลีกซื้อตัว นี่ก็ลงสนามเรียบร้อยไปแล้ว
อืม ครับ
มาเจออย่างนี้เข้าเนี่ย ในระหว่างที่กำลัง pre-season เนี่ย
อืม
เจนคอปก็ต้องปวดหัวและตกใจแล้ว ทีมซื้อขายตรงนี้ก็ ในเคสนี้ต้อง ยกประโยชน์ให้จำเลยนะ
อืม
มันไม่มีทางที่จะทำงานในเวลา 2-3 อาทิตย์
ใช่ใช่
แล้วก็ด้วยเงื่อนไขที่ฮอตบอก 3 ข้อ มาบวกอีก คราวนี้มันยิ่งงานมันยากเพราะอะไร
ครับ
เพราะเคสลาเวียเนี่ย 50 ล้านปอนด์ตั้งแต่แรกเนี่ย ถ้าทุ่มไปเลยเนี่ย คุณไม่ต้องไปเอาเงิน 110 ล้านไปจ่ายไกเซโดหรอก คุณก็ได้แล้ว
อืม ครับ
จบ ทำไมคุณต้องไปต่อเขา 35 42 4
อืม 10 47 3รอบไม่ได้เลย
เขาตั้งไว้ 50 บวกอะ
เออ ครับ
50 อาจจะบวก add-on อะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม
บวกเงินตามน้ำ คุณยังไม่จ่ายแล้วอยู่คุณไปปาดหน้า จะไปปาดหน้าเชลซีโดยที่
อืม
ไม่ศึกษาแต่ เกมนี้พี่กี้คิดว่า บิลลี่โฮแกนซึ่งเป็นหัวหน้าใหญ่เนี่ย CEO แล้วก็ทีมงาน ซื้อขายก็คือยอร์กชมักเก้ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็อีกหลายๆคน เผลอๆเป็นเกมนะ
อืม
คือรู้อยู่แล้วว่าคนระดับนี้จะไม่รู้เป็นไปไม่ได้หรอก
หมายถึง
คือรู้อยู่แล้วว่ายื่นเนี่ยไม่ได้
หมายถึงยื่นให้ไอลาเวีย
ไม่สิยื่น
ไอ้ไกเซโด
ไกเซโด
อ่าคือ
คือคิดว่าได้ก็ได้ถ้าได้ก็ดี
อืม
คือได้ก็ได้นักบอล แล้วก็จะแสดงเจตจำนงให้แฟนบอล ลิเวอร์พูลซึ่งโจมตี FSG หนักมาก
ครับ
ในช่วงเนี้ยช่วงซัมเมอร์เนี้ย
อ่า
บอกว่าถ้าทำแบบนี้ขายทีมไปเถอะให้คนอื่นมาทำไม่ลงทุนอะไรก็ว่านไป
อืม อืม
ถ้าได้ก็ได้นักบอลเข้ามา
ครับ
แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ทุ่มแล้วไง
ก็คือเหมือนทำให้เห็นน่ะว่าเอ้ยสโมสรพยายามอยู่ผู้บริหารพยายามแล้วนะมีเงินยื่นไปให้
<laughs> ทำให้เห็นแล้วอะ ใช่
เอ่อ10 110 ล้านแต่ เหมือนในใจอะรู้อยู่แล้วว่า
รู้อยู่แล้วว่าโอกาสได้มันไม่มากแต่
คือถ้าเขา
มันตลกตรงที่50 ล้านไม่จ่ายแต่มันจะจ่าย110 ล้านอ่ะ
อืม
มันขัดแย้งไหม
หรือถ้าเขามองว่าไกเซโดอ่ะเหมาะสมกับ ค่าตัวนี้แล้วสามารถเข้ามาแล้ว มันเข้ากับเล่นได้เลยอ่ะพี่หนุ่ม
อันนี้
เขามองอย่างนี้ป่ะ
เป็นเหตุผลหลักอยู่แล้วใช่ใช่ก็คือถ้าบอกว่าถ้าซื้อมาได้ก็ได้เล่นก็ได้เลยก็ดีแต่ถ้าไม่ได้
อ่า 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 ครับ อืม
ก็ไม่เป็นไรก็ทุ่มแล้วไงแต่เนี้ยแฟนบอลก็จะรู้สึกว่าอ้าวแล้วไอ้50
อ่า
ล้านทำไมไม่ทุ่มอ่ะ สลาเวีย
เออ
ใช่ไหม มันตลกไหม
คือถ้าในมุมมองนั้นก็คงคิดว่าลาเวียอาจจะยังไม่ใช่คนที่จะเข้ามาแล้วเล่นได้เลยใช่ไหมถ้ามองอย่างนั้น
อาจจะมองว่าแพงไป
อาจจะเออใช่มองว่าแพงไปยังไม่เหมาะสม
ก็กลายเป็นว่าถ้าถามว่า มีความผิดพลาดอะไรไหมก็ อาจจะยังไม่ถึงจุดนั้นนะเพราะว่าอย่างที่ฮอตบอกมันต้องรอจนถึง31สิงหาซึ่งมันก็เวลาก็งวดละนี่ก็อีก2
อืม ครับ
สัปดาห์
อืม
แต่มีข้อบกพร่องไหมมันมีแน่
ใช่ใช่
ในฤดูกาล ย้อนไปฤดูกาลที่แล้วด้วยเนี่ย 2 ตลาดละ2
ครับ
ตลาดใหญ่เนี่ย คือตลาดนี้โจทย์มันคือ ต้องซื้อเยอะ
ครับ
ตลาดที่แล้วต้องซื้อก็ไม่ซื้อกองกลางใช่ไหม
ใช่ ครับ
มีปัญหาตลาดนี้ควรจะซื้อก็ได้มา 2 คนแต่ก็
อืม
ยังเกาไม่ถูกที่คันในจุดที่มันขาดหายต้องใช้แม็กลิสเตอร์
อืม
ลงไปเล่นเบอร์ 6ซึ่งก็ไม่รู้จะยังไงต่อคือเขาเล่นได้ไหมนะเขาก็เล่นได้อยู่แล้วนะเพราะดู
ใช่เล่นได้
step การเล่นบอลเขาเนี่ยเขาเล่นบอลได้ตามโค้ชสั่งอยู่แล้ว
อืม ครับ
แต่ ยังไงแล้วถ้า ระยะยาวใช่ป่ะ
ใช่คือคุณไม่ได้ซื้อแม็กลิสเตอร์มาเพื่อเล่นตำแหน่งนี้อ่ะแต่ต้องมาเล่นแก้ขัด
ใช่
ยังไงก็ต้องมีนะคือตอนเนี้ยไม่ว่าชมัตเคอร์หรือบิลลี่โฮแกนผู้บริหารต้องเร่งแล้วแหละเยอร์เกนคล็อปก็ต้องอยากเขาอยากได้อยู่แล้ว
เนี่ย คือเขาอาจจะเสนอชื่ออะไรไปแล้วก็ได้
อ่า
นักบอลที่เขาอาจจะอยากได้เขาก็คงไม่บอกใครแต่ว่าก็อยู่ที่พวกคุณนะโฮแกนกับชมัตเคคุณต้องไปทำกันบ้านคุณต้องไปซื้อทำไม้ได้
ครับ อืม มีพอจอยส์เขาทวีตแซวเหมือนกันว่า
ว่า
ทีมแมวมองลิเวอร์พูลอ่ะ ให้ไปถามแมวมองมือสมัครเล่นว่ามีใครบ้างให้ลงตลาดด้วยกันคือในเมื่อถ้าสโมสรยังไม่ได้เคลื่อนไหวอ่ะให้ลองไปถามแมวมองสมัครเล่นดูว่ามีใครที่มันโดดเด่นมากในเรื่องของกลางรับอันนี้เขาก็แซวนะ
อ่า เออเออ
ก็คือแบบ เป็นก็อึดอัดนะสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลกับการที่กองกลางหมายเลข6มันยังไม่มีตัวที่จะมาเข้ามาเล่นจริงๆอ่ะ
อ่า จริงๆอยากคุยเรื่องนี้ในโครงสร้างของแมนซิตี้กับเชลซีซึ่งทำไมเขาได้นักบอลที่เขาต้องการเลย
เออใช่
คือเขามีทีมซื้อขายนะขอสั้นๆจริงแต่ทีมซื้อขายเขาเนี่ย
ครับ
ฟังโค้ชอย่างเป๊ปเนี่ยมีอำนาจในการ
อืม
ไม่ใช่ตัดสินใจนะในการบอกว่าผมจะเอาฮอตมาเล่นไปเอาไม่ได้
อืม
เห็นไหมเขาจิ้มเลยผมจะเอาแจ็คกิลลิตผมจะเอากวาดิโอผมจะเอาอะไรคุณมีหน้าที่ไปเจรจาเอาไม่ได้
ครับ อืม ครับ
ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอย่างแฮร์รี่เคนอยากได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
แต่คือเขาเป็นคนที่แบบไม่ต้องผ่านกระบวนการอะไรมันแบบเนี้ยข้อจำกัดนู่นนี่นั่น
อืม ใช่ใช่คือลิเวอร์พูล
มันไม่จำเป็น
ต้องทำลายกำแพงบางอย่างอะสำหรับโครงสร้างนะผมมอง
คือถ้ามันไอ้ข้อเงื่อนไขเป็นอุปสรรคในการทำงานเนี่ยมันก็ต้องพังไงไอ้ต้องลบเอาทิ้งไปใช่ป่ะ
อืม
เพราะเราต้องการนักบอลมาเล่นตอนนี้ต้องการนักบอลมาเล่นนะโอ้เรื่องนี้คุยกันอีกยาว
ครับ อืมครับ
เดี๋ยวไว้รอดู ตลาดปิดเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
ค่อยมาบอกว่าล้มเหลวหรือไม่ล้มเหลวแล้วกันนะ
ใช่ใช่อ่ะ
ครับผม
ก็รายการของเรานะครับต้องขอขอบคุณรถยนต์ Suzuki You Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการสัมผัสรถยนต์ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ
ขอขอบคุณนะครับรถจักรยานยนต์ Alpha Volantis โดดเด่นทุกความเป็นคุณครับ Horizon 300 รถจักรยานยนต์พรีเมียมออโตเมติกรุ่นแรกจาก Alpha Volantis Horizon 300 โดดเด่นด้วยเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ที่อยู่ในมิติตัวรถขนาดคล่องตัวด้วยน้ำหนักตัวรถเพียง 138 กิโลกรัม ทำให้ขับขี่เคลื่อนตัวง่ายมากยิ่งขึ้นควบคุมน้ำหนักรถสบายขึ้นและใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้นแต่ยังคงความสนุกในทุกการขับขี่ตามแบบฉบับเครื่องยนต์ 300 ซีซี Horizon 300 ยกระดับที่สุดแห่งความหรูหราดีไซน์ระดับพรีเมียมกับชุดตกแต่งโครเมียมรอบคัน สอดรับกับท้ายรถรูปทรงเพรียวลมพร้อม Air Intake เพื่อระบายความร้อนภายใต้เบาะออกทางด้านข้างด้วย side vent สะท้อนความโดดเด่นยิ่งขึ้นกับระบบไฟส่องสว่าง Full LED พร้อมไฟหน้า Daytime Running Light และชุดไฟเลี้ยวรวมกันในชิ้นส่วนเดียวส่วนมาตรวัดความเร็วเป็นแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบปรับความสว่างโดยอัตโนมัติตอบรับทุกไลฟ์สไตล์ให้ขับขี่สบายยิ่งขึ้นด้วยที่พักขนาดใหญ่พร้อมองศาความเอียงที่ได้รับการออกแบบให้รองรับทุกสรีรศาสตร์ของผู้ขับขี่ นอกจากนี้ยังมีที่ชาร์จไฟสำรองอเนกประสงค์ USB 2 ช่องมีช่องเก็บของด้านหน้าล็อกกุญแจได้รวมถึงช่องเก็บของที่ง่ายต่อการใช้งาน Horizon 300 มีทั้งหมด 3 สีได้แก่สีน้ำเงิน Alpha Blue สีเทา Hazy Sky Ray และสีดำ Deep Space Black ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 29,900 บาทสำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 02 079 1865 Facebook Alpha Volantis และเว็บไซต์ alphavolantis.com รวมถึงช่องทาง YouTube Alpha Volantis